จัดงานเขาก็คงเห็นว่ามันไม่สะดวกที่จะทำเป็นกิจกรรมขนาดใหญ่ ก็เอากันแบบนี้ก่อนนะทางฝ่ายผู้มีอำนาจเขาก็ไม่ได้เข้าไปกดดันอะไรมากมายนักเท่าที่เห็นในภาพนี้
ค่ะ
ก็ยังพอให้มีพื้นที่
ค่ะ
ของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นได้
ค่ะเหตุการณ์ หก ตุลาคมนั้นจบลงด้วยที่ความตายความพิการทั้งความเจ็บปวดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของประชาชนและนักศึกษาในยุคนั้นที่เข้ามาร่วมชุมนุมนะคะการทำบุญอะไรต่างๆรวมไปถึงการรำลึกไว้อาลัยก็อาจจะมีการบรรเทาความเจ็บปวดได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเองแต่ว่าในหลักการความจริงนะคะไม่สามารถที่จะบรรเทาอาการความเจ็บปวดของสังคมที่เป็นอยากจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองไปได้เลยในมุมมองของคุณณัฐวุฒิเองคิดว่าการออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่ผ่านผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มันยังไม่ถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันมีความต่อเนื่องอยู่ในตัวของมันเองว่าจิตวิญญาณและหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง มีผู้รับผิดชอบและพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อมันอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของผู้นำมวลชนไม่ใช่เรื่องของแกนนำเพียงลำพัง แต่เรื่องนี้โดยแท้จริงแล้วเป็นวาระของประชาชน ทุกยุคทุกสมัยที่เขายังคงพูดเรื่องเดียวกัน ยังคงคิดเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
ยังคงมองเห็นหลักการเดียวกันอยู่ตลอดเวลา คนที่ เดินต่อสู้มาตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก ผ่าน สี่สิบ ปีไปแล้วเนี่ยบางคนหัวใจยังได้แต่ร่างกายไม่ไหว
ค่ะ
บางคนยังไหวทั้งกายทั้งใจก็ยังเห็นหน้าค่าตากันอยู่ บางคนก็ยุติแนวความคิดแบบนี้ไปเสียตั้งหลายปีแล้ว สำหรับกว่านั้นบางคนบางกลุ่มกระโดดข้าม จากจุดที่ตัวเองเคยร่วมกันในฐานะนักศึกษาประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
ไปสนับสนุนการยึดอำนาจไปมีตำแหน่งแห่งที่ไปมีประโยชน์ไปมีอำนาจวาสนา จาก ระบอบรัฐประหาร
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่ามันจะมีการยักย้ายถ่ายเทเรื่องผู้คนมันจะมีการยักย้ายถ่ายเทของวันเวลาแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่าแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่เคยได้อ่อนกำลังลง สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีตัวตน สุดท้ายมันก็ยังมีรูปธรรมที่จับต้องได้ เพียงแต่ว่าลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายได้เร็ว แล้วได้ฉับพลันทันทีชนิดที่เรียกว่าเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาหน้าเป็นหลัง แต่ว่ามันต้องใช้เวลามันต้องใช้กระบวนการมันต้องใช้ขั้นตอน และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมันต้องใช้ความมุ่งมั่นอดทน อย่างแท้จริงของทุกๆคนที่จะทำมันสำเร็จให้ได้ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเชื่อว่า อย่างไรก็ตามนะครับประเทศนี้ มันจะต้องเดินไปสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ค่ะ
ทำไมเชื่ออย่างนั้นแหละ ก็ในเมื่อเราออกมายืนยืนอยู่กลางถนนเราก็บอกตลอดมาว่าเราต้องการประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ก็ขนาดคอสอชท่านเข้ามายึดอำนาจ ท่านก็บอกว่า ท่านจะนำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ฝ่ายกปปสออกมาขับไล่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ ขนาดว่าล้มการเลือกตั้งขัดขวางคนลงคะแนนทำสารพัด ก็บอกว่าเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยยังไงมันต้องเดินไปทางนี้แหละครับแต่ว่ามันจะเดินไปภายใต้กระบวนการวิธีการแบบไหน อันเนี้ยเดี๋ยวจะพิสูจน์ทราบกันในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เป็นการสังหารประชาชนในอดีต เทียบเคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันมันพอจะมีโอกาสไหมคะที่จะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง
ตราบใดที่ความขัดแย้งทางการเมืองมันยังดำรงอยู่อย่างเช่นในสังคมไทยมันยังมีอยู่จริงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นได้อยู่ตลอดเวลา สำคัญตรงที่ทุกคนทุกฝ่ายมันต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่าให้เราต้องเดินไปซ้ำรอยเก่าแบบนั้นขึ้นมาอีก
อืม ค่ะ
วันนี้คอสอชถืออำนาจเต็มก็ต้องเป็นตัวหลักแล้วครับในการดำรงสันติภาพให้เกิดขึ้นให้ได้ในสังคมจะด้วยกระบวนการที่ท่านเรียกว่าปรองดองเรียกว่าปฏิรูปเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะฝ่ายประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายไหนก็ตาม
อืม
ก็ต้องพึงตระหนักรับรู้ว่าการต่อสู้เพื่อยืนยันอุดมการณ์ที่เรายึดมั่น
อืม
อันนั้นยังต้องเป็นหน้าที่
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องเชื่อให้ตรงกันด้วยว่า วิธีแห่งสันติเท่านั้น จึงจะนำมาถูกมาสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้ เราไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ได้รวมตัวเป็นกลุ่มก้อนองค์กรเพื่อก่อสงครามขึ้นในประเทศไทยแต่เรารวมพลังกันทั้งหมดเพื่อสร้างสันติภาพอย่างถาวร
ค่ะ
แล้วสันติภาพอย่างถาวรจะเกิดขึ้นได้ในสังคมนี้ก็ต้องมีประชาธิปไตยที่แท้จริงเสียก่อน อันนี้ต้องช่วยกัน
ค่ะ
เอาผมก็พูดตรงๆนะเราไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไม่ยอมรับการรัฐประหารของคอสอช
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าคอสอชทำลงไปแล้วจนถึงวันนี้ เราก็จะต้องพยายามจะไปสกัดขัดขวางทุกอย่างจนขนาดถึงจะลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากันอีกของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ผมคิดว่า สถานการณ์เนี่ยมันต้องเข้าใจความจริง ว่าเหตุการณ์มันเลยมาจนถึงวาระเวลาแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องพยายามปกปักรักษาไว้ให้ได้อย่างสำคัญก็คือชีวิตความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เพื่อให้มีเรี่ยวแรง ในการผลักดันอุดมการณ์ที่เราเชื่อมั่นได้ต่อไป
อืมทีนี้ในความเคลื่อนไหวของแต่ละแวดวงไม่ว่าจะเป็นในแวดวงการสนทนาทางวิชาการก็มีการบอกเล่ากันนะคะว่าอนาคตของการปกครองประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบรวมศูนย์คุณณัฐวุฒิคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับในเรื่องของประชาธิปไตยแบบรวมศูนย์
ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าไอ้รูปแบบหรือรูปธรรมของคำว่าประชาธิปไตยแบบรวมศูนย์เนี่ยมันคืออะไรแล้วศูนย์ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แต่เอาว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยที่มันผิดมันเพี้ยนไปจากที่โลกเขาเป็นกันเนี่ยนะ ผมว่าเกิดขึ้นได้ยากครับ
ค่ะ
แล้วขอความกรุณาอย่าพยายามไปเที่ยวคิดอย่าพยายามไปเที่ยวอธิบายเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับหลักคิดเหล่านี้เลยครับ
อืม
เพราะถึงเวลาเนี่ยประชาชนเนี่ย เขาคือศูนย์กลาง ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
แล้วสิทธิเสรีภาพต้องเป็นของคนไทยทุกคนเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ไอ้แบบนี้ครับส่วนว่าจะไปรวมศูนย์กันแบบไหนยังไงเนี่ยคือผมยังไม่อยากจะออกมานั่งอธิบายหรือวิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้ จะรอดูอีกสักหน่อย ว่าถ้าไอ้แนวคิดนี้เนี่ยมันเกิดเป็นตัวเป็นตนมันตั้งไข่ขึ้นมาและมันมีสัญญาณค่อนข้างชัดว่าฝ่ายที่ถืออำนาจอยู่เนี่ยจะเดินแบบนี้
ค่ะ อืม
อันถึงค่อยๆมาว่ากัน
ค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าส่วนอำนาจที่ว่านี้จะไปตกอยู่ที่ผู้ที่ตั้งตัวเองว่าเป็นคนดีหรือไม่ด้วยนะคะ ก็พักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะก็ได้รับทราบถึงเหตุการณ์ในหกตุลาในปีนี้ก็เงียบไปเพราะว่ากฎอัยการศึกนั่นเองนะคะแต่ว่าในอนาคตการเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นจะยังคงมีอยู่หรือไม่ก็ต้องเป็นตัวชี้วัดได้เพียงส่วนหนึ่งณปัจจุบันเท่านั้นเองนะคะอนาคตประชาชนทุกคนจะเป็นผู้ที่ตัดสินช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของสนชในการถอดถอนผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะจะมีอำนาจได้มากน้อยแค่ไหนเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวก่อนค่ะ
คุณสามารถติดตามรับชมรายการที่จะทำให้คุณได้เห็นถึงความรู้ ความสามารถ ทัศนคติ และมุมมองของเด็กและเยาวชน เราจะสรรหามาคุย เราจะสรรหามาเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ในเรื่องที่คุณต้องรู้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะกับดิฉันพรพรหมพรหมชาติทางพีซทีวีค่ะ อย่าลืมนะคะ เยาวชนคิดบวก
ร่วมรู้ร่วมคิดไปพร้อมกับเราไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง ความเป็นอยู่ ในรายการคิดรอบด้าน ทุกวันพุธพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาดำเนินรายการโดยธนกร ภักดีนพรัตน์และผู้ร่วมดำเนินรายการสมพงษ์ สกวี วรชัยเหมะ ทางช่อง Peace ที วี
วันนี้คุณสามารถติดตามรับชม Peace ที วี ผ่านดาวเทียมระบบ C band ไทยคม ห้า ความถี่ ศูนย์สามห้าแปดห้า symbol rate สามหมื่น ขั้วแนวตั้ง V ระบบ เค ยู band ไทยคม ห้า ความถี่ หนึ่งสองสองเจ็ดสอง symbol rate สามหมื่น ขั้วแนวตั้ง V สำหรับกล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ รับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยหนึ่ง Sunbox ช่อง เก้าสิบสี่ จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สองร้อยสี่สิบแปด InfoSat ThaiSat และ IdeaSat รับชมได้ที่ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไอ พี เอ็ม ช่อง สามร้อยห้าสิบห้า ดี ที วี ช่อง หกสิบห้า โซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านทาง YouTube Peace ที วี Facebook Peace ที วี Instagram Peace underscore ที วี underscore Thailand บล็อกไทยขีด Peace ขีด ที วี ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม
ช่วงที่สองแล้วนะคะกับรายการเข้าใจตรงกันนะนะคะในช่วงนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการถอดถอนนะคะอำนาจหน้าที่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ